เอด้า ไปแล้ว มาเร็วมาแกะเร็ว จ้ะ ของใครเอ่ยเอาไปไหนเอาไปไหนเอาไปไหน หนูลูก นี่ นั่นแน่มาช่วยแม่แกะไหมคะ นั่นแน่ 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 ของใครนะ อึ๊บว้าว ไม้ซึ่งเรามั่นใจว่าน่าจะคล้ายๆอมยิ้มของเด็กน้อยแล้วล่ะ <laughs> นะคะนี่เลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งของเล่นที่คุณแม่ก็แนะนำเพราะว่าลองเองแล้วรู้สึกว่าน้องน่าจะชอบนะคะนะคะนะคะนั่นแหละ <laughs> น่าจะชอบจริงๆนะคะสวัสดีจ้าวันนี้คุณแม่นะคะ จะมารีวิวของเล่นเสริมพัฒนาการของน้องเอด้านะคะ เรียกว่าเป็นของเล่นเสริมพัฒนาการชิ้นที่เท่าไหร่ล่ะไม่รู้จำไม่ได้เนาะเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าน้องเห็นของเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะเอด้าลูก เอด้า ไปแล้ว มาเร็วมาแกะเร็ว จ้ะ ของใครเอ่ยเอาไปไหนเอาไปไหนเอาไปไหน หนูลูก นี่ นั่นแน่มาแกะมา นี่ช่วยกันแกะนี่แม่ตัดมาให้แล้วโอ้จ๋า นี่ไงเรามาช่วยกันแกะ อึ๊บมา ช่วยแม่แกะไหมคะ นั่นแน่ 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 ของใครนะ อึ๊บว้าว นี่เลยค่ะ ของเล่นชิ้นนี้นะคะ ทุกคนน้องจะเป็นตัวของเล่นที่คล้ายๆ กับตัวเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งเนาะเราก็เรียกไม่ถูกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะออแกนนึกออกละเขาเรียกว่าออแกนตัวเนี้ยไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องใส่ถ่านไม่ต้องอะไรก็จะเหมาะกับน้องๆวัยที่กำลังแบบ เล็กๆ ที่จริงตรงตัวกล่องมันก็จะมีบอกนะว่าเหมาะตั้งแต่น้องๆอายุ 6 เดือนเป็นต้นไปนะคะ นี่เลยผู้ปกครองก็ควรจะอยู่ใกล้ๆน้องนิดนึงเนาะ นี่เลยลูกไหนหนูมา ชึบเรามาลองดูของเล่นของหนูกัน นี่ที่จริงเขาจะมีตัวกระดาษมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกับป้ายเอาไว้เหน็บนะคะ แต่ว่าคงไม่จำเป็นสำหรับน้อง นะคะ แล้วก็จะมีนี่เลยไม้ ซึ่งเรามั่นใจว่าน่าจะคล้ายๆอมยิ้มของเด็กน้อยแล้วล่ะ <laughs> นะคะนี่เลยค่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนสำรวจก่อนเด็กอ่ะจะชอบความเป็นสีๆเนาะพอเป็นเห็นอะไรสีๆก็จะมีความชอบ แล้วก็สีเป็นอะไรที่แบบเสริมพัฒนาการของเด็กน้อยด้วยเนาะ นะคะอันนี้ก็จะเหมือนซองขนมเดี๋ยวคุณแม่เก็บก่อน <laughs> นะคะ อันนี้ก็จะมีปุ่มกด เดี๋ยวเรามาลองกดปุ่มกันลูก นี่กดชิอุ้ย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 อ๋อ อันนี้เป็นปุ่มกดนะคะ พอเรากดปุ่มเสียงนะมันก็จะเหมือนกับมีอะไรไปตีข้างบนทำให้มันเกิดเสียง ไหนลองกดสิลูก จึ๊บเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเร็วเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย <laughs> กดเองสิอ๋อตีเหรอลูก ส่วนข้างบนนะคะ ไม้นี้ก็จะมีไว้สำหรับตีนะคะ ในส่วนของข้างบน ไหนตีปงๆก่อน เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย <laughs> เอ้ยเอ้ยอาจจะต้องค่อยๆให้น้องค่อยๆสัมผัสนะคะ จริงๆคุณแม่สังเกตความเป็นเด็กเนี่ยพอเวลาที่เขาเริ่มจับของเล่นใหม่ๆเขาอาจจะค่อยๆสำรวจทุกส่วนสังเกต เด็กน้อยก็จับทุกส่วนเลยนะคะ ไหนลูกสนุกไหมคะไหนกดก่อน ตึงตึง กดสิ จริงๆก่อนจริงๆ โอ้ เก่งจังเลยค่ะจริงๆก่อนจริงๆตรงนี้นี่จริงๆ อู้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  ไหนจริงๆก่อน จริงๆ เห็นไหมลูกจริงๆ โอ้ โห จริงๆนะคะ ได้อะไรลูกในนี้ไม่มีอะไรนะคะ นี่ไม่มีอะไรแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ปิดกล่องให้ โอเคค่ะอันนี้คือของเล่นของหนู นั่นน่ะไหนจริงๆก่อน นี่เลยค่ะ คราวนี้ก็ปล่อยให้น้องเล่นได้แบบสบายใจเลยนะคะก็ให้น้องเล่นไปเรื่อยๆข้อดีอย่างนึงนะคะซึ่งมาแอบเห็นข้อดีก็คือตัวนี้ของเล่นน่ะมันจะไม่ได้มีวัสดุอะไรที่มีคมเนาะเพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่น้องๆเล่นก็ถือว่าปลอดภัยระดับนึงเลย เนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่อเด็กแบบไม่ต้องกลัวกังวลใจเรื่องแบบอะไรจะบาดลูกเราหรือเปล่านะคะ ชอบไหมคะลูก ค่ะและนี่นะคะก็เป็นรีวิวนะคะสำหรับเจ้าตัวของเล่นเสริมพัฒนาการนะคะที่จริงน้องเรียกว่าออแกนเนาะเป็นเครื่องดนตรีออแกนนี่แยกแล้วเห็นไหมโมโหแล้วนะคะก็เป็นอีกหนึ่งของเล่นที่คุณแม่ก็แนะนำเพราะว่าลองเองแล้วรู้สึกว่าน้องน่าจะชอบนะคะนะคะนะคะนั่นแหละ <laughs> น่าจะชอบจริงๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าถ้าคุณแม่มีของเล่นดีๆหรือว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจเนี่ยก็จะเอามารีวิวแนะนำให้นะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ